ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ ครับวันนี้มาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ อาศัยอยู่หนองเจ้าของนี่แหละครับ หาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับน้องครับ ใส่เบ็ดครับนี่เบ็ด รอลุ้นน้ำกันครับ เดี๋ยวเฮีย หัวครับ นี่ครับ ใส่ น้องนี่ครับน้อง ขางทั้งนั้นครับ ครับใส่แล้วครับ นี่ สิทธิ์เงี้ยร้อยครับ ใส่ออกมาเลยครับ นี่ครับ ครับสียำย่ำขึ้นครับพี่น้องครับ ห่อนครับ เฮียเต็มหนา <laughs> เอาอย่างนี้อาการครับ ถือว่าครับนี่ โอ้ ฟังกับค่อยครับ ครับ ครับ ปลาคอครับ <laughs> ปลาคอครับ นี่ โอ้ย ใส่ถุงครับ มันสวบเงียบฟงขึ้นครับ เงียบเบิดครับ เสียบเงียบไหม ครับ ตอนนี้มีอาการครับ เห็นไหมครับนี่ ไปยังครับ ไปยังครับเข็ง ไปเข็งครับ ไปเข็งไงครับ นี่ <laughs> ไปครับ ครับไปเข็งไงครับ นี่ นะครับ แต่สองตัวครับ เนี่ย เดี๋ยวไปเชียงปลาคอครับ กสิกลับบ้านครับ ตี 3กสิมาไหมครับ อามาจีจางครับ ครับต้นยางครับ มาจีดยางสิมายามเบ็ดน้ำครับ เอาครับ รอรุ่นนี้ครับ ห้องทองไปแล้วครับ2 ตัวครับ <laughs> ครับวันนี้มาผมมาจีดยางครับ ตื่นขึ้นมาเลยครับ อายุประมาณตี 2 สิตี 3แล้วครับ ครับไม่สิไปยามเบ็ดต่อครับ ยามเบ็ดเราจังสิจีดยางครับ ไปครับน้ำกันครับ โดยที่ เป็นไฟกล้องครับ ผมใส่ไฟกล้องครับ ไปครับมียังอยู่ครับ เงียบเบิดครับ ไปครับ ถึงแจ็คโตครับ แถวนี้ ลองนี้ห้อยสวบครับ เห็นเด้อ เบ็ด เขาโป่งขึ้นครับ เขาโป่งขึ้น โยเบ็ดลมอ้อมนี่ครับ โยขั้นเบ็ดครับ เสียบเมียไหมครับ ยังอยู่ครับ ไปเบื้องหลังไหมครับ ไปยังครับเนี่ย หลังนี้ครับ ไปยังนี่ เห็นครับ หลังนี้ถือแล้วครับ ปลาเสี่ยมครับ ครับ ปลาเสี่ยมครับ ปลดปลาคนครับ ครับวันนี้ได้ตัวเดียวครับ ได้ปลาเสี่ยมตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้สิไปกรีดยางครับ อายุประมาณ ตี 3กว่าแล้วครับ อื่นเศร้ารุ่นดีครับน้ำกันดีครับ ใส่ป่าว่าใครมีครับ <laughs> นี่ครับสิกรีดยางป่านี่ครับ ลงไปพูนครับ ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ครับกรีดยาง แต่แล้วเราครับ ครับ สิไปยามเบ็ดครับ ไปเลยครับ หาเมื่อยล่าครับ กรีดยางครับ หลังจากนั้นก็จะมายามเบ็ดครับ ครับ เอาครับ ปีนแล้วครับ สิยุ่งยิกอยู่ เรียกการครับยกเหลียวไปครับ นี่ นี่ครับ